คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสพาท่านผู้ชมมา สงกรานต์ โลกนะครับ ท่าแพเชียงใหม่ เป็นการเตรียมงาน เข้าสู่สงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์ที่จะมาถึงนะครับ ดู ซุ้มของเขานะครับ ตรงประตูท่าแพ อันนี้เป็นวัด อะไรนะวัดมหาวันนะครับ วัดมหาวัน เริ่มจากตรงนี้เลย ท่าแพซอย 4นะครับ ท่านก็จะเห็นป้าย เชียงใหม่ เวอร์สงกรานต์ท่าแพเชียงใหม่ปีพ.ศ. 2525 นะครับ นี่ทำมาอย่างดีเลย ป้ายก็จะอยู่ที่ หน้าธนาคารกรุงไทย ท่าแพซอย 2ครับ นี่ ชัดๆเลย เดี๋ยวนะ แล้วในเมื่อท่าน ขยับมองมาก็จะเห็น เป็นซุ้มประตูเหล็กครับ ซุ้มประตูเหล็กที่ อยู่ตรงนี้นะครับ มีไฟ ระบบไฟ น่าจะเป็นแสงสี ส่องกลางคืนนะครับ ตรงข้ามวัดมหาวัน เราก็จะเดินไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น center ครับ และขบวนแห่ผ่านตรงนี้เนี่ย จะมี น้ำนะครับ ระบบน้ำขึ้นมาอีก ระบบน้ำนี่โอ้โห ดูนะครับ เสียบไป มีทั้งข้างบนข้างล่างนะ มีทั้งระบบไฟระบบน้ำ มีคานเหล็ก แล้วก็มีน้ำ ต่อออกมานะครับ นี่ป้ายนี้ วันที่ 13 ถึง 15 เวลา 17 ถึง 24 ที่ถนนท่าแพ ผมนำมาให้ดูก่อนเลย บางท่านอาจจะสงสัยว่า น้ำนี่เอามาจากตรงไหนนะครับ ท่านดูซะก่อน ตรงนี้ เป็นถังน้ำโอ้โห ถังน้ำขนาดใหญ่นะครับ ต่อขึ้นมา นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถังนะครับ พร้อมระบบ การตัด การต่อน้ำเชื่อมครับ เชื่อมกัน ทั้งสายครับถนนทั้งสาย มีการระบบต่อน้ำแล้วก็มี นี่ครับ ปั๊มน้ำ ขึ้นไปตรง ที่ราวนะครับ โดยผ่านแทงน้ำผ่านเข้ามาตรงปั๊มน้ำนี้ แรงดันอัดเข้าไป ทั้งสายครับ อันนี้ระบบก็ยังไม่ค่อยจะเรียบร้อย เดี๋ยวเรา บางอันก็มีกองแล้วครับ กองก่อนดูเครื่อง ท่านก็จะดูนะครับมีเครื่อง กองเครื่องน้ำโอ้โห เพียบ แล้วด้านโน้นครับด้านขวาเลย ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมครับ เตรียมมาละลำโพง น่าจะเป็นลำโพงนะครับระบบไฟ
ว่าเหี่ยวอ่ะ
งานนี้ สนุกแน่นะครับ งานนี้สนุกแน่ เดี๋ยวผมจะ ข้ามไปถ่าย ฝั่งตรงข้ามกลับมานะครับ ถ้าถ่ายฝั่งนี้กลับมาก็จะเห็นเลย ถังน้ำขนาดใหญ่ 6,000 ลิตร 2 4 6 8 10 วันนี้ 10,000 ลิตรเลย 10,000 ลิตร แล้วมีถังด้านนี้นะครับไม่ใช่ เพราะด้านนี้ด้านเดียวนะ อันนี้ยังมาเสริมเลยครับยังไม่หมดนะรถบรรทุกมาเสริมอีก เดี๋ยวเราก็จะไปอัปเดตส่วนอื่นนะครับตรงที่ประตูท่าแพให้ดู